สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งกระจานแคมป์เนาะ อ่าที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่นี่คือแก่งกระจานแคมป์นะครับ เรียกชื่อว่า ตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำกันเนาะช่วงหน้าร้อนใช่ปะก็เลย มาคลายร้อนสักหน่อยนะ วันนี้เราก็พักกันที่นี่หนึ่งคืนนะ ตอนนี้เราเล่นน้ำกันเป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ทุกคน ดูบรรยากาศครับตรงนี้น้ำเย็นดีมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ พาลูกพาหลานไปเล่นสบายเลยนะครับ ลิงลอยน้ำอยู่ <laughs> ลิงมันลอยน้ำลิงลอยน้ำอ่าลิงจมน้ำแล้วลิงจมน้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรือไม่มาแล้วอ่ะเมื่อกี้เรือยังวิ่งมาอยู่เลย สามารถว่ายน้ำไปฝั่งนู้นได้เลยเนี่ย ได้ แต่ว่าน้ำโคตรแรงเลยนะ ต้องใส่เสื้อชูชีพอ่ะ นี่นี่นี่เรือมาแล้วเรือมาแล้ว นี่เขาล่องเรือกันอย่างนี้นะเห็นไหม
我充气，
เรือลำอะไรสามลำสี่ลำ สวัสดียามเย็นครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ แก่งกระจานแคมป์เนาะริมน้ำรีสอร์ทบ้านพักและ อะไรนะสัมมนา จัดเลี้ยง จัดค่ายอะไรพวกนี้นะ อยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคน ก็อีกตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะ แต่ว่าไม่เห็นมีใครมาพักเลยเนาะหรือว่า เขายกเลิกไปแล้ว เนาะ น้ำก็ประมาณนี้นะ น้ำก็เริ่มแรงแล้วนะ ตอนที่เราเล่นกันเมื่อกี้ประมาณบ่ายสามโมงก็ แรงแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันเยอะกว่าเดิมนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นเนาะ คนเล่นกันก็เยอะนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันอยู่ข้างบนนู่นเนาะ นี่ คนเราก็จะมานั่ง กินนั่งดื่ม แล้วก็แช่น้ำไปชิวๆ ประมาณนี้นะทุกคน อ่าก็จะมีคนที่มาค้างคืนด้วย แล้วก็มีคนที่ว่ามาเล่นน้ำแล้วก็ กลับเลยก็มีนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาพัก แรมกันที่นี่เนาะ อย่างเราก็มาพักที่นี่สักคืนหนึ่งนะเนี่ยพรุ่งนี้เช้า แล้วก็จะกลับ นะ คืนนี้เราก็นอนที่นี่นะ ก็สวยทุกคนน้ำเย็นมากเลยนะ อันนี้น้ำก็เป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนแก่งกระจานนั่นแหละเนาะ น้ำก็แรงพอสมควรทุกคน ถ้าใส่เสื้อชูชีพ ล่องก็ลอยไปตามน้ำเลยล่ะ เห็นไหม ก็ชิลดีนะทุกคน ใครที่อยู่ไม่ไกลก็ มาเช้ากับเย็นจะดีกว่านะ เพราะว่า ไม่ต้องเสียค่าห้องเช่านะ แต่ทีนี้เราก็ พา เด็กมาด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาค้างคืนนะทุกคน ก็เหมาะดีนะสำหรับ หน้าร้อนตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าหน้าฝนก็น้ำน่าจะมากกว่านี้นะทุกคนก็ เลือกมาแล้วกันเนาะ ใครที่ชอบที่น้ำเยอะๆแรงๆก็ต้องมาหน้าฝนนะ แต่หน้าร้อนนี่ผมว่าเหมาะที่สุดนะ คลายร้อนได้ ตรงนี้มีที่นั่งเล่นเยอะมากทุกคน เราก็สามารถมานั่งกินนั่งดื่ม แล้วก็เล่นน้ำไป ตามสบายนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวมืดแล้ว เดี๋ยวก็สั่งอาหารมากินกันที่ห้องนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะสั่งอะไรมากินกันเนาะ นี่ตรงนี้สวยมาก สามารถมองเห็นรีสอร์ทตรงข้ามนู้นได้นะ ฝั่งนู้นเขาก็เล่นน้ำของเขานะ นี่มีลองแกงมาอีกอะไม่รู้ชื่ออะไรนะ ฝั่งนู้นนะตรงข้าม ก็น่าจะประมาณนั้นนะ ดอกไม้นั่นสวยเลย เออ
นาบีนาบี
ตรงนี้เขาจะเป็นสระว่ายน้ำนะทุกคนก็จะมีเหมือนเป็นสไลเดอร์ด้วยนะ สูงมากนะทุกคน ใครที่ อยากมาสไลเดอร์ที่นี่ก็ได้นะ อันนี้คือคล้ายๆเป็นด้านบนเนาะ ต้นน้ำแล้วนะ สวยมาก อ่า นี่สไลเดอร์มันอยู่นี่ใช่ไหม ไล่ลงมาสูงเหมือนกันนะ กำลังเล่นกันนะกำลังสนุกกัน ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นอะไรนะ มาม่ารีสอร์ท อ๋อก็เป็นรีสอร์ทเหมือนกันนะ ทั้งรีสอร์ททั้งคาเฟ่มั้ง ทำให้สวยมากนะแต่ตอนตามต้นไม้เนี่ยเขาก็ทำให้สวยนะฮะ เขาแล้วก็เล่นจนมืดเลยนะ คล้ายรอนคล้ายรอน โอเคก็จะประมาณนี้นะ ห้องพักเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูด้านบนกัน นี่ห้องพักเยอะมากเลยนะ เนี่ยเออ ก็จะเป็นห้องเล็กๆก็มีแล้วก็เป็นบ้านใหญ่เลยก็มี
อันนี้ห้องสี่คน
อืม สำหรับมาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็นคู่กันก็ได้ แค่อยากมาพักผ่อนสองคนผัวเมียก็ได้นะเนี่ย มันจะมีหลายขนาดหลายแบบเลยนะ ส่วนห้องเราพักก็จะเป็นห้องใหญ่นะพักได้สี่คนสองเตียง ไม่ใช่สี่คนหรอเสริมได้นะห้องใหญ่ขนาดนั้นนะ ได้เจ็ดแปดคนสบายสบายนี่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 อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะ ใช่ไหม
ใช่อันนี้ห้องละเก้าร้อย
อืม ห้องละเก้าร้อยนะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมานะ
ห้องใหญ่ก็พันกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คราวหน้ามา ใหม่ บรรยากาศสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออสวยสวยของเขาเองไหมเนี่ย ของตัวเองใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ของตัวเอง
ไปหล่นตรงไหนอ่ะ
ใช่ไหมของตัวเองไหม
ไม่ใช่เหรอ
เอางงเลย ตัวเองเอามาไหม
ไม่ได้เอามา นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยดีนะเนี่ยบรรยากาศยามเย็นๆเงี้ย ก็เราก็มานั่งกินนั่งดื่มกันอยู่จนมืดเลยนะ
พื้นที่สีเขียวเยอะนะ
เออ สวยสวยสวยทุกคน นะเดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่นะแต่คืนนี้เราก็ไปสั่งของกินก็กินนอนกันดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูก่อนว่าจะเล่นน้ำอีกป่ะนะ บางคนก็มาเล่นน้ำกันเฉยๆแล้วก็กลับเลยนะ นี่ครับทุกคนบรรยากาศยามค่ำคืนนะ มีเปิดเฟงเลยนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูตรงด้านหน้านี่นะ มันสวยมากเลยทุกคนยามค่ำคืนเนาะ มองเห็นได้ฝั่งโน้นตรงข้าม ทำอะไรกันนะ
อ่า
ฮะ
ค้นหาเราเจอได้ยังไงบอก
เออ มา ไปไปเล่นน้ำกันไปมาดูตรงนี้ดิ ตรงนี้สวยมากเลยเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นน้ำวิ่งอยู่นี่ มองข้ามไปตรงนู้น แต่ช่วงเวลานี่ เป็นหนึ่งทุ่มนะครับก็จะไม่มีใครแล้วนะ เนี่ยตัวอีที่วางเยอะแยะนะสามารถนั่งเล่นได้ตามสบาย เพราะว่าบางคนมาเล่นน้ำกันเฉยๆแล้วก็กลับนะ เขาไม่ได้ค้างแรมที่นี่นะ ก็ได้ทุกคนถ้าเกิดเราไม่อยากค้างที่นี่ก็ เข้ามาเล่นน้ำเฉยๆก็ได้ผู้ใหญ่เจ็ดสิบบาทเด็กห้าสิบบาทนะครับ อันนี้คือเล่นได้ตามสบายนะจนกว่ามืดค่ำอย่างนี้ถึงกลับก็ได้นะครับผม เขาไม่ได้ จำกัดเวลานะ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าน้ำขึ้นมาเยอะเลย เนี่ยน้ำถึงนี่เลย มองข้ามไปฝั่งโน้นสวยนะ แสงไฟแต่ฝั่งโน้นก็ไม่มีคนแล้วนะ <laughs> เงียบกิ๊บกันหมดเลย ก็ประมาณนี้ทุกคนนะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าไปดูกันอีกทีนะ ว่าเราจะเล่นน้ำกันอีกหรือเปล่านะว่าน่าจะเล่นอยู่นะ